สวัสดีครับ ผมชื่ออู๊ดนะครับ
สวัสดีค่ะป๊อปค่ะ
เราเป็นลูกบ้านของหมู่บ้านลัดดารมย์ติวานนท์ครับ เหตุผลที่เลือกบ้านที่โครงการนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมทำงานอยู่ถนนแจ้งวัฒนะนะฮะ ทีนี้เราก็ ผมก็วางรัศมีเลยว่าโอเคเอาทำเลที่มันใกล้ กับที่ทำงานนะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมเนี่ยเหมาะสมใกล้ทั้งโรงพยาบาลครับ แล้วก็ห้างเหมาะกับการใช้ชีวิตของของครอบครัวเรานะครับ เราก็เลยเลือกที่ลัดดารมย์ติวานนท์เพราะว่าติดถนนใหญ่เลย เดินทางสะดวกทั้งถนนสงประภาศรีสมานและก็ติวานนท์ ใกล้ทางด่วนด้วยนะครับ ว่าเดี๋ยวผมก็ขึ้นทางด่วนศรีสมานก็ได้เลย หรือแม้กระทั่งทางด่วนบางคูนนะฮะครับพอเข้ามาดูในตัวบ้านนะครับ แบบบ้านเนี่ยเขาเน้นความโปร่งนะครับ เราจะมีกระจกเต็มบ้านอยู่แทบจะ ทั่วบ้านเลยนะฮะ แล้วก็ ceiling to floor เนี่ยก็อยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตร ซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่ามันโปร่งดีนะครับ เพราะเราชอบบ้านที่มันดูโปร่งดูโล่งอยู่แล้วนะฮะโซนที่เป็นรับแขกกับโซนที่เป็นของตัว dining นะครับ ก็เชื่อมต่อกันเป็นผืนเดียว เพราะงั้นนะผมรู้สึกว่าโอเคมันเป็นเป็น open space ที่ที่ดีนะครับ ส่วนชั้นบนเนี่ยห้อง Master Bedroom ใหญ่เลยนะครับ ก็ทำให้ทางป๊อปเนี่ยเขาเขา happy เพราะว่าเราสามารถจะทำตู้เสื้อผ้าที่ ค่อนข้างใหญ่ นะครับ
สิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการลัดดารมย์นะคะ ตอบโจทย์ได้ดีเลยคลับเฮาส์สองชั้นนะคะสระว่ายน้ำกว้างแล้วก็ใหญ่นะคะ เป็นระบบน้ำเกลือด้วย อยู่ด้านบนชั้นสองเลย แล้วก็ฟิตเนสก็อยู่ข้างๆกันเลยค่ะ ใช้งานได้ง่ายเลย ส่วนลงมาด้านล่างก็จะมีห้องรับรองนะคะ ไว้ให้แบบญาติๆมาเราก็เข้าไปใช้งานได้ หรือเราเองก็เข้าไปอ่านหนังสือไปอะไรได้ด้วยค่ะสวนสาธารณะของที่นี่นะคะ ใหญ่ค่ะ แล้วก็กว้างนะคะ มีต้นไม้เยอะร่มรื่น เด็กๆเดินเล่นแล้วก็พาน้องหมาน้องแมวออกมาเดินได้สะดวกสบายเลยค่ะ
ความประทับใจในโครงการ ลัดดารมย์ติวานนท์นะครับ ที่ให้ความสำคัญลำดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ โครงการนี้เนี่ย ดีตรงที่ว่าเป็นระบบ double gate นะครับ ซึ่งทำให้เรารู้สึกเลยว่าเออโอเคครอบครัวเราเนี่ย ปลอดภัยนะครับที่อยู่ในโครงการนี้นะฮะ แบ่ง gate ทั้งที่เป็นลูกบ้านเองกับทั้ง visitor นะครับ มีรปภดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดตั้งกล้องวงจรปิดที่ผมเห็นเลยตลอดโครงการนะครับ เรารู้สึกเลยว่าโอเค อยู่ตรงนี้เนี่ยลูกหลานเรา ปลอดภัยนะฮะ การเข้าออกโครงการนะครับใช้ระบบ Easy Pass ด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำให้สะดวกสบายมากขึ้นนะฮะ ในตัวบ้านเองเนี่ยก็ติดสัญญาณกันขโมยนะครับทั้ง magnetic นะครับ แล้วก็ motion sensor ทั้งชั้นบนและชั้นล่างทำให้เรารู้สึกเลยว่าโอเค ถ้าเกิดว่ามีใครมาเข้าบ้านเข้าช่องเราเนี่ย มันจะเตือนเราจะรู้ตัวเลย ครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาบ้านนะครับเดี๋ยวแถวโซนติวานนท์ศรีสมานแจ้งวัฒนะเนี่ยชวนลงมาดูนะครับเผื่อมีโอกาสมาเป็นเพื่อนบ้านกัน
ค่ะ ลองแวะเข้ามาดูกันก่อนก็ได้นะคะ